สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินเฟิร์นนะคะ จะมารีวิวรถกระบะ โตโยต้า ไฮลักซ์รีโวคันนี้นะคะ มาในโทนสีเทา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  กระจังหน้ารถนะคะ กระโปรงรถ เป็นสีเทา แต่ตัวนี้ จะเป็นสีดำ อืม ลงมาขอบตรงนี้เป็นสีเงินนะคะ ตรงกลางเป็นสีดำ สัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะคะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วย ไฟหนึ่งสองสาม สัญลักษณ์ไฮลักซ์อยู่ตรงนี้นะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ เป็นล้อกระทะ จากโรงงาน เพราะว่ามีสัญลักษณ์โตโยต้าเราสังเกตได้เลย อ่า มาตรงที่กระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ ตรงนี้สีดำไฮลักซ์อยู่ตรงนี้นะคะ ยังไม่พอ มีคิ้วกันศาสตร์ ตรงนี้ ตรงนี้มาให้ด้วย อ่า และมีบันไดข้าง หรือว่าที่เหยียบขึ้น ให้ด้วย เป็นสีดำเหมือนกันนะคะ อ่า ล้อหลัง ก็เป็นล้อกระทะ เหมือนกับล้อหน้าเลยนะคะ ด้านหลังของรถคันนี้ ไฟจะมีหนึ่ง สอง สาม โตโยต้าอยู่ตรงนี้ ไฟเบรกอยู่ตรงนี้ ไฮลักซ์ รีโว นี่ และมีที่ อาอาจจะเรียกว่าบันไดหลังหรือว่าที่เหยียบ ขึ้น กระบะ อ่ะ กระบะมีการทำกระบะ ตรงนี้ คืออะไร เปิดกระบะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวสูงนะคะ เนี่ยขึ้นเหยียบเลยนะคะ โอ้สุดยอด แอดมินทดลองขึ้นให้ดูประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อภายในรถกันต่อเลยนะคะ กระบะ โตโยต้าคันนี้นะคะ เป็นกระบะแคปนะคะ แคปเปิดได้อ่า เห็นแอดมินไหมเห็นสิ ด้านหลัง เบาะหนังนะคะ จะมีคำว่าไฮลักซ์รีโวอยู่ด้วยอ่าตรงนี้ก็จะเป็นผ้านุ่มนะคะ เวลาเรา เราอะไรนะ เราพิงเราจะได้นุ่ม หลังพิงหลังอะไรนะคะ ส่วนเบาะด้านหน้า เป็นเบาะผ้าตรงกลางตัดลายอ่ะตัดลาย แล้วก็ประตูอยากให้ดูประตูแคป จะมีลำโพง และก็มีที่ใส่ของ ที่ใส่ของคือลึกนะคะ ลึกมาก ใส่ได้เยอะ มาและประตูด้านคนขับ ประตูด้านคนขับก็จะมีปุ่มปลดล็อก ล็อกรถ ปุ่มปรับกระจกมองข้าง อ่า แอล อาร์ ซ้ายขวา และ เอ่อ กระจกนะคะ กระจก เป็นกระจกไฟฟ้า อ่า ประมาณนี้ อ่ะ มาดูที่พวงมาลัยเลยค่ะ พวงมาลัย แอดมินจับให้ดูและ พอดีมือ สัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ตรงนี้ อ่ะ จะเปิดไฟเลี้ยวให้ดู ตรงนี้คือ อ่า ที่ปัดน้ำฝน ผลักขึ้นหนึ่งครั้ง ทำงานหนึ่งครั้ง ถ้าดันเข้ามาหาตัวเองน่าจะเป็นแบบอัตโนมัติหรือเปล่า นี่คือไฟซ้าย ไฟเลี้ยวซ้าย และนี่คือไฟเลี้ยวขวา ถ้าผลักมาตรงกลางก็คือปิด อ่า ง่ายๆ สบายๆ หน้าจอหน้าปัด อ่ะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ก็จะมีเลขไมล์ให้เรา มีสัญลักษณ์เบรกมือ จอตรงนี้นะคะ เล่น ซีดี แผ่นซีดีได้ ตัวนี้สามารถเสียบสายได้นะคะ มีสัญลักษณ์บอกแล้วก็ เนี่ย ผลักปุ๊บ ดัน เนี่ย ต่อได้เลย นี่ สวย รับสายวางสาย วอลลุ่มเสียงนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง ตรงนี้ Airbag เฮ้ย ถูก ปุ่ม Airbag อยู่ตรงนี้นะคะ ระบบแอร์จะอยู่ตรงนี้ ที่จุดบุหรี่มีสองที่นะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มีถึงหกสปีด ถ้าเราอยากถอยต้องทำยังไง อ่า ผลักมา ด้านซ้ายมือของคนขับให้สุดเลยนะ สุด ดันขึ้นไป อ่า เราจะเป็นถอย ถ้าเราไม่สุด หรือเปล่า มันจะมีอันกดไหม ลองดูก่อน
มีอันกด
อืม นะคะ ประมาณนี้ Eco Car Mode อยู่ตรงนี้นะคะ ก็มีปุ่มให้ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำ ตรงนี้ก็คือเบรกมือ ตรงนี้ที่ที่พักแขน เออ ส่วนมากคนขับเขาจะไม่พักนะคะ คนนั่งข้างคนขับจะพักให้เอง นี่ดูท่านั่ง โอเคค่ะ มีการเล่น แล้วก็ ตรงนี้ ลึกและกว้างที่ใส่ของจัดเต็มเลยค่ะ ดูฟุ๊บอ่าลึกจริงๆ ไม่ได้โกหกนะคะ ด้านบนก็จะมีไฟด้านหน้ากับตรงกลาง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันต่อเลยนะคะ ก่อนจะไปเดี๋ยวจะให้ดูว่าเปิดตรงไหนได้บ้าง ถังน้ำมันตรงนี้ กระโปรงรถตรงนี้ดึงค่ะดึง อ่ามีเสียงแล้วแสดงว่าเปิดให้เราแล้วค่ะ เราก็ไปเปิดเองเลยค่ะ แอดมินก็จะมาเปิดกระโปรงเองนะคะอ้อยนี่เครื่องของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้สัญลักษณ์โตโยต้าตรงนี้ใบพัด ที่เติมน้ำปัดน้ำฝน แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้อ่าเป็นยังไงบ้างล่ะคะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับกระบะแคปนะคะ แคปเปิดได้เป็นของ TOYOTA Hilux Revo ตัวสูง ถ้าเพื่อนๆน้องๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะมือสอง แล้วก็อยากออกง่ายออกสบายอ่าที่ประเสริฐผลนะคะ และช่วงนี้มีโปรโมชั่นเอ๊มีโปรโมชั่นอะไรบ้างก็จะมีฟรีดาวน์นะคะ และสุดท้ายอ่ะแอดมินเฟิร์นขอฝากด้วยนะคะ อยากได้รถสวย รถดี คุ้มค่า คุ้มราคา ต้องมาที่ประเสริฐผลสกลนครนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ ตึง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 